Premium Deluxe Motorsport สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ GTA Tour วันนี้เราจะพาไปทัวร์ อัปเดตรถที่น่าสนใจประจำสัปดาห์ที่ 24 เมษายน นะครับท่านผู้ชม นะเสียงก็ไม่มานะ ยังไงก็หาคีย์ไม่เจอนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม คันนี้นะครับบอร์ดฮิ ผมเรียกว่าบอร์ดฮินะคันนี้นะหรือรถเทเวอร์นะเทเวอร์ใน story นะ แบบ สุดติ่งตลิ่งชันเหมือนกันนะคันนี้นะก็คือรับ เทเวอร์ขับรถคันนี้ไปกับเมียมาตินมาตาโซ่ท่านผู้ชม <laughs> เมียมาเฟียนะเทเวอร์ก็ขับไปนะแล้วก็จัดการซะนะอะไรอย่างนี้เนาะขับรถคันนี้ไปนะไปกับเมียมาติน ที่เรือดำน้ำอ่ะท่านผู้ชมที่ใครที่ไปเรือดำน้ำครั้งแรกอ่ะจะมีเผารูปนะเทเวอร์กับ เมียมาตินนะ ประมาณนี้เอ้าผมลืมไปผมจะมาแนะนำรถนะนี่นะท่านผู้ชมก็ไม่มีอะไรมากนะเป็นรถออฟโรดนะประมาณแบบรถ เก่าๆเท่ๆนะมีหนวดมีอะไรราคาไม่แพงนะขับเล่นซื้อเป็นที่ระลึกนะครับอ่ะเข้าไปดูรถแรรถที่น่าสนใจประจำสัปดาห์นี้กันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับว้าวหมูสุดติ่งตลิ่งชันแมว ผมไม่รู้จะบอกยังไงดีนะครับ คันนี้เจ๋งผมแนะนำนะแต่ก็ไม่ถึงกับว้าวขนาดนั้นนะติ่งตลิ่งชันอะไรนะครับคันนี้มีชื่อว่า Vapid Riata Vapid Riata หรือ Vapid Riata นั่นเองนะครับนะเลียตานะเลียตาก็ลิ้นไปเลียตาอะไรอย่างนี้นะครับคันนี้เป็นรถออฟโรดนะครับเป็นรถออฟโรดอ่ะเห็นล้ออย่างนี้ก็รู้เลยนะเป็นรถออฟโรดนะครับเป็นแนว Ford ออฟโรดนะครับ Ford ออฟโรด เป็นรถแรนะครับไม่มีขายในเว็บนะเป็นรถแรนะ นี่นะครับสวยงามนะใครยังไม่มีนะผมแนะนำให้มาเก็บเลยคือมันสวยแต่งสวยแต่งได้เยอะมีลายลิเวอรี่ ลายนะครับเพียบเลยนะแล้วก็แต่งได้สวยหลายแบบนะครับคันนี้นะเป็นรถแรออฟโรดนะครับประมาณ Ford นะครับราคาอยู่ที่ 430,370 ไม่ใช่ 430,000 403,370 เหรียญนะครับท่านผู้ชมนะก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับผมเคยซื้อคันนี้นะในเว็บตอนที่มันยังไม่เอาออกจากเว็บไปเนี่ย ลดราคาเหลือ 300,000 กว่านะก็ถือว่าราคาไม่แพงหรอกไม่ถึงครึ่งล้านเนี่ย ใครยังไม่มีมาจัดเลยนะสายออฟโรดบอกเลยรถแรนะครับ แล้วก็นี่ สุดติ่งตลิ่งชันแมวคันนี้ที่ผมแนะนำนะคันนี้ผมก็แนะนำนะท่านผู้ชมออฟโรดคันนี้จัดได้เลยนะใครยังไม่มีส่วนคันนี้ผมแนะนำมากกว่านิดหนึ่งนะครับนะน่าเก็บ เป็นรถเก่ารถเทเวอร์ขับเล่นกินลมชมวิวนะครับสายชิลนะใครสายชิลเนี่ย ไม่มีนี่เซ็งเลยนะ เพื่อนๆเขาขับกันเราไม่มีขับอะไรอย่างนี้นะเวลา meeting มิตติ้งอะไรอย่างนี้นะก็ว่ากันไปคันนี้มีชื่อว่า Canis Bodhi นะครับ Canis Bodhi นะประมาณจี๊ปเนาะใช่ไหม น่าจะเป็นประมาณจี๊ปอะไรอย่างนี้เป็นรถของเทเวอร์นะใน Story Mode นะครับในเนื้อเรื่องนะโหเทเวอร์ก็เอาไปลุยแหลกนะแล้วก็พาเมียมาตินมาราโซนะไปจัดการด้วยนะครับ พาเมียมาเฟียไปเลยนะคันนี้ราคาอยู่ที่ 25,000 เหรียญ นะครับท่านผู้ชมถูกอย่างกับกรีเลยนะอย่างกับกรีคลายเลยนะคันนี้นะครับเป็นรถแรไม่มีขายในเว็บนะเป็นรถแนวออฟโรดเป็นรถเทเวอร์นะครับคันนี้นะเทเวอร์ในเนื้อเรื่องน่าเก็บน่าสนใจนะครับสำหรับสายชิลราคาถูกมากนะครับ ใครไม่มีอย่ามาจัดเลย <laughs> มาจัดเลยนะบอกเลยอ่ะต่อมาคันนี้ ซีตรองนะท่านผู้ชมประมาณแนวซีตองนะ ประมาณแบบหน้ากบนะเขาก็ทำมารุ่นประมาณเหมือนซีตองหน้ากบอะไรอย่างนี้นะแต่หน้ากบเนี่ยอันนี้มันจะเป็นรุ่นหลังซีตองหน้ากบอีกรุ่นหนึ่งนะก็คือแบบประมาณเหมือนแนวซีตองรุ่นหลังหน้ากบผมจำรุ่นหน้ากบได้นะรุ่นนี้จะเป็นแบบคลาสสิกนะเป็นรถคลาสสปอร์ตคลาสสิกด้วยนะครับคันนี้สวยงามนะสำหรับนักสะสมรถเก่ารถเลโทนะครับคันนี้ใครยังไม่มีนะนานๆมาทีนะครับคันนี้3คันนี้ บอกเลยนานๆมาที วางเชียวนะคันนี้มีชื่อว่า Lampadati Pigalle นะครับ Lampadati Pigalle นั่นเองนะครับราคาอยู่ที่ 400,000 เหรียญถ้วนนะครับกลมๆ 400,000 เหรียญถ้วนนะครับคันนี้ใครยังไม่มีสายรถเก่ารถเลโทแนะนำให้มาเก็บเลยนะนานๆมาทีนะครับนะ จัดเลยรถแรออกจากเว็บไปแล้วราคาถูกด้วยไม่แพงแนะนำนะโอ้โหมีแต่รถน่าแนะนำนั้นเลยนะผมชอบนะคันนี้เรโทรมากท่านผู้ชม อ่ะต่อมาคันนี้ คันนี้นะท่านผู้ชมผมก็ว่านะแล้วแต่ชอบนะครับแต่สำหรับผมเนี่ย ผมไม่แนะนำนะผมเคยซื้อไปแล้วคันนี้นะแล้วรู้สึกว่าซื้อจากที่นี่เลย มันเป็นรถแรเอาออกจากเว็บไปแล้วนะครับประมาณแนว BM นะมีชื่อว่า Ubermacht Revolter นะครับหรือ Ubermacht Revolter นะคันนี้เป็นรถแบบขับเร็วพอสมควรนะกลางๆเป็นรถสปอร์ตนะครับเป็นรถสปอร์ตนะแล้วก็ โค้งๆคือหนักๆโค้งๆอะไรประมาณนี้นะครับนะขับก็ไม่ได้ดีแต่ราคาแพงนะครับลองดูราคา ราคาอยู่ที่ 1,669,310 เหรียญนะครับ ผมจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะหรือแนะนำแค่นิดเดียวนะครับประมาณสัก 5% พอนะใครอยากได้ขับสวยๆนะรถแรออกจากเว็บไปแล้วนะครับเป็นรถสปอร์ตนะก็มาจัดไปนะครับคันนี้นะแล้วแต่ชอบนะครับนะผมมีคันหนึ่งเนี่ยว่าจะไปขายก็เสียดายนะแต่ก็ว่าจะไปขายแหละ <laughs> นะที่มันเต็มแล้วก็คันนี้ แนะนำอีกคันหนึ่งนะบอกเลยนะสัปดาห์นี้นะสายรถเก่านี่ว้าวๆพอสมควรสายรถชิลนะสายรถแปลกๆนะที่ไม่ใช่รถเร็วอะไรมากมายนะครับบอกเลยคันนี้มาอีกแล้วนะ รถ fast ท่านผู้ชมรถ fast นะครับ ดอมขับคันนี้นะภาคที่เท่าไหร่ไม่รู้น่าจะเป็นภาค6ภาค8อะไรอย่างนี้สักอย่างนะครับนะ เจ๋งเลยนะมีเครื่องสั่นๆลั่นๆ คันนี้นะครับบอกเลยเครื่องแบบลั่นมากๆนะครับตอนแรกผมเอามาขับนะเสร็จแล้วผมก็ลืมนะผมนั่นไปเอารถเทเวอร์มาขับแทนซะงั้นคันนี้มีชื่อว่า Declasse Tornado Rat Rod นะครับหรือ Declasse Tornado Rat Rod นะครับเป็นแนว รถเก่าเชฟโรเลตนะประมาณรถคลาสสิกนะครับรถคลาสสิกที่แบบ แต่ง custom ได้เยอะนะเหลือแต่เครื่องนะครับนะก็ ลั่นๆสวยงามนะครับนะ เก็บสวยงามแนวเป็นรถ fast อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะดอมขับไม่ใช่ไม่รู้ใช่รุ่นนี้แล้วนะแต่เหมือนได้เลยนะครับ 378,000 เหรียญนะครับไม่แพงนะสมราคานะครับประมาณนี้ขับเล่นนะก็ไม่ได้ค่อยไวอะไรแต่ว่าก็แต่งสวย นะครับประมาณแนวพวก muscle car อะไรอย่างนี้นะ อันนี้เป็นคลาสรถสปอร์ตคลาสสิกนะเป็นรถสปอร์ตแบบ เป็นรถคลาสสิกนะครับท่านผู้ชมเป็นแนวสปอร์ตคลาสสิกเครื่องโชว์รถแรเอาออกจากเว็บไปแล้วราคาไม่แพงนะครับก็มาจัดเลยนะครับสัปดาห์นี้นะท่านผู้ชม พี่เหม่งดีลักมอเตอร์สปอร์ตนะครับ เป็นรถแนวชิวๆนะแนวชิวๆว้าวๆไม่ได้เร็วไม่ได้ซุปเปอร์คาร์หน้าแบนอะไรเท่าไหร่นะครับแนวเก็บขับเล่นนะคันนี้ก็เป็นรถ ออฟโรดน่าเก็บตรงที่มันทรงสวยสูงนะครับลุยน้ำได้พอสมควรนะแล้วก็ แต่งได้เยอะนะลายผมมีลายใบไม้นะลายพรางลายไม้สวยงามนะครับราคาไม่แพงแล้วก็บอร์ดฮิราคาถูกเลยนะบอร์ดฮิตนี่คือ รถเทเวอร์นะแต่งแบบ สวยงามเยอะเลยแต่งได้เยอะเลยนะครับซิ่งๆนะขับเล่นสายชิลนะครับแล้วก็ ซีตรองนะครับซีตองโอ้โห รถคุณลุงคุณตานะ ถือว่าโก๋แก่นะชิลๆแต่งแบบสีประมาณนี้เลยนะขับเล่นนะรถคลาสสิกนะครับสปอร์ตคลาสสิกนะครับแล้วก็คันนี้เป็นคันหนึ่งที่ผมไม่แนะนำนะเพราะว่าหรือแนะนำนิดหนึ่งนะเพราะว่าราคามันแพงนะครับแล้วก็เป็นรถสปอร์ตที่ไม่ได้เร็วมากแล้วก็โค้งๆนะ BM นะครับแล้วก็นี่เลยเชฟโรเลตนะ เครื่องลั่นๆคันนี้นะบอกเลยอย่าให้ซื้อเก็บไปขับเล่นนะมันลั่นดีนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดู รถแรรถที่น่าสนใจรถฟรีที่ LS รถเนื้อของเรานั่นเองกันต่อนะครับนี่นะรถเทเวอร์ไปกันเลย นี่นะลั่นๆนะตามภาษาเทเวอร์นะครับ ติดหนวด เขาควายนะพี่เล็กคาราบาวนะครับ <laughs> ขับก็ชิวๆนะชิวๆไม่มีอะไรนะลั่นๆธรรมดานะครับเฉียวๆนะ รถมันก็ ไม่แรงมากนะรถไม่แรงมากมันทำให้ขับแบบ ไม่ได้แบบชนอะไรมากมายนะครับแต่ก็ชนเมื่อกี้ นี่นะ นี่นะครับ เขาควายหนวดพี่เล็กคาราบาวนะครับ <laughs> มองไปเชียวนะ ขับแบบชิวๆนะขับแน่นๆเหมือนกันถือว่าเกาะถนนดีแล้วก็ไม่สายไม่โยกไม่อะไรเท่าไหร่เลยขับเล่นแบบชิวๆเลยช้าๆไม่เร็วนะครับจัดไป อุ้ยหนวดแทบพัง เครื่องนี้ลั่นจริงนะขนาดยังไม่ได้เร่งนะท่านผู้ชมนี่ไม่ได้เร่งนะถ้าเร่งก็คงจะพุ่งออกไปข้างนอกนะครับนะ เครื่องนี้ลั่นอ่ะลง นี่นะครับ มุงดูกันใหญ่นะ เห็นรถแล้วก็แบบเซ็งๆนิดๆนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ นี่นะครับ รถที่ไม่ใช่รถแรนะครับ เดี๋ยวขอบอกก่อนนะ คันนี้เป็นรถแจกฟรีของขวัญ LS Car Meet สัปดาห์นี้นะครับ ไม่ใช่รถแรนะครับ มีขายในเว็บนะ คันประมาณไม่ถึงล้านนะ เกือบเกือบล้านนะ ประมาณ 800,000 ได้มั้งประมาณนี้นะครับ คันนี้มีชื่อว่า Lampadati Tropos แลนเย่นะครับ คันนี้ Lampadati Tropos แลมเย่ <laughs> ชื่อเรียกยากนิดนึงนะ คันนี้เป็นรถคลาสสิกนะครับ เป็นรถแบบสปอร์ตคลาสสิกนะ ในตำนานนะ ในหนังหลายเรื่องเลยนะครับ ผมคิดว่ามันประมาณรถ ผมก็ไม่กล้าเดานะ เดี๋ยวผิด ประมาณพวกแลนเซียพวกอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ วิธีที่จะได้รถฟรีคันนี้นะครับ แข่งรถ กด M LS Car Meet Prize Ride Challenge โอ้ยผมได้แล้วท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ขอบอกไว้ก่อนนะ ใครที่ผ่านมาดูนะครับ ช่วงนี้นะ ฟังเลยนะตรงนี้นะ ได้รถฟรีเลยนะ วันเดียว Top 3 วันนี้เลยก็คือแข่งกดแข่งเลยนะครับ แล้วก็ได้รถรับรถไปเลยนะ อันนี้ผมก็แข่งแล้วนะครับ แข่งแล้วผมตอนแรกผมตั้งใจว่าจะมาแข่งให้ท่านผู้ชมชมนะครับ แต่บังเอิญน้องเอิร์กชวนเล่นแข่งรถอะไรไม่รู้ ก็เลยลืมไปว่าอ้าวเผลอไปแข่งแล้วก็เลยได้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นผมก็จะเคลมให้ดูเลยนะครับนะตอนนี้เป็นใครนะไม่เกี่ยว <laughs> นี่นะครับ คือกดแข่งนะครับ Drift Race Drag Race อะไรก็ว่าไปนะ กดเคลมก่อนนะครับนี่ แล้วก็ไปอยู่ที่อู่ Auto Shop เต็มไหมเนี่ยนะ ไปที่ Auto Shop เลยนะครับ กดเคลมได้เลยนะ แนะนำท่านผู้ชมนะครับรถแจกฟรีนะ คันประมาณ 800,000 900,000 นะ ไม่เกินล้านประมาณนี้นะครับ เป็นรถแนวสปอร์ตคลาสสิกนะครับ Lampadati Topros นะ แล้วก็อะไรนะแลนเย่นะครับ คันนี้นะ รถฟรีแข่งวันเดียวได้นะครับ วิธีการแข่งแบบไม่มีเพื่อนนะ สมมุติไม่มีเพื่อนแข่งนะครับ กดมือถือขึ้นมา เลือกแอป Quick Join นะครับ แล้วก็กดเข้าไป Series Mode นะครับ นี่นะ เลือก Series Mode เลย แล้วก็เลือก Drag Race Drift Race Community Race House Race อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เลือกได้เลยนะ Street Race อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วกดแข่งนะครับ พอกดแข่งปุ๊บ มันก็จะรอนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีเพื่อนที่ไม่รู้จักใน Public อะไรอย่างนี้นะ ดูดเราเข้าไปแข่งเลยนะครับ เข้าที่ 1 ถึงที่ 3 ที่ใดก็ได้ แข่งเสร็จมารับรถเคลมไปเลย แบบกระผมนี้นะ นี่นะ ผมมาเคลมวันแรกเลยนะ วันพฤหัสนะครับ ที่อัปเดตนะครับ นี่มาดูรถที่น่าสนใจกันต่อนะครับ คันนี้นี่ ก็มาบ่อยอยู่นะคันนี้มีชื่อว่า Lampadati Lampadati นี่ มากันเยอะเหลือเกินนะครับประมาณพวก Maserati อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ Furore GT นะครับ Lampadati Furore GT นะครับคันนี้เป็นแนวรถสปอร์ตนะครับเป็นแนว ก็กลางๆนะกลางๆอันนี้ผมไม่ค่อยถนัดนะรุ่นนี้ผมไม่ค่อยแนะนำแต่มีแล้ว เพราะว่าซื้อไปเห็นว่ามันเป็นรถแรนะครับมันเป็นรถแรนะเอาออกจากเว็บไปแล้วนะครับท่านผู้ชมใครที่สนใจนะครับใครที่สนใจก็มาจัดไปนะรถแรแนวรถสปอร์ตเร็วกลางๆนะแล้วแต่ชอบนะครับราคาอยู่ที่ 448,000 เหรียญนะครับ 448,000 เหรียญ Lampadati นะครับ Furore GT นะครับผมก็แนะนำ 50% พอเนาะครึ่งๆกลางๆนะผมมีแล้วนะแนะนำตรงที่ว่ามันเป็นรถแรนะแต่ว่ามันก็รถสปอร์ตกลางๆไม่มีอะไรโดดเด่นเท่าไหร่นะครับแล้วแต่ชอบนะอุ้ยแหมเห็นน้องคนนั้นอ่ะไป คันนี้ คันนี้ยังน่าสนใจกว่านะท่านผู้ชม คันนี้เนี่ย ประมาณรถ Aston Martin NPC ท่านผู้ชมประมาณรถ NPC นะแต่ว่ารถ NPC จะไม่มีลายจะเป็นรุ่นที่ไม่มีลายนะครับท่านผู้ชมนะแต่รุ่นนี้ เป็นรุ่นมีลายรุ่นลายรถแข่งนะครับคนละอันกันนะ เป็นแนว Aston Martin นะครับมีชื่อว่า Dewbauchee Massacro แล้วก็วงเล็บด้วยว่า Race Car นะครับก็คือเป็นรุ่นรถแข่งนะ Dewbauchee Massacro นะครับใครเก็บแนวพวก Aston Martin รุ่นนี้น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะเก็บแบบแนวผมก็มีละก็คือแบบเก็บตรงที่มันเป็น race car นี่แหละนะลายมันก็สวยงามนะอะไรประมาณนี้นะเป็นรถ ถ้ารุ่นที่ไม่มีลายจะเป็นรุ่น NPC ขโมยไม่ได้นะครับนะราคาอยู่ที่ 385,000 เหรียญนะครับ 385,000 เหรียญก็ถือว่าไม่แพงถูกๆนะแล้วแต่ชอบนะรถสปอร์ตรถแร Aston Martin นะครับราคา ถูกๆเลยนะแล้วแต่ชอบนะผมก็แนะนำนิดหนึ่งนะประมาณสัก มากกว่าคันนู้นนิดหนึ่งนะครับต่อมา Chopper Chopper คันนี้ก็มากับเขานะ Chopper นี่มาหลายสัปดาห์ติดมากเลยนะครับก็ผัดเวียนกันมานะคันนี้ ไม่ได้มานานแล้วนะแต่ว่าท่านผู้ชมผมขอบอกก่อนนะคันนี้เป็น Chopper NPC นะครับขโมยได้นะ NPC ขโมยได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าผมไปดัก NPC ขโมยมาเนี่ยรุ่นที่ขโมยได้มันจะมีรุ่นที่มีเบาะ อยู่ข้างหลังแบบนี้นะเบาะที่แยกออกมาอย่างนี้นะครับนะลองไปดักหาดูนะแล้วก็รุ่นที่เป็นแบบคล้ายๆฮาร์เลย์ที่แบบใหญ่ๆของโค้งที่มีกระเป๋าหลัง2ใบอย่างนั้นนะอันนั้นก็ขโมยได้นะครับท่านผู้ชมอ่ะ มาดูคันนี้กันดีกว่าคันนี้มีชื่อว่า Western Diamond นะครับหรือ Western Diamond นะครับคันนี้เป็นแนว Harley Davidson นะครับ Harley Davidson เครื่อง V นะครับแต่งได้เยอะแต่งสวยบอกเลยนะแต่งสวยแต่งได้เยอะเป็นรถแรเอาออกจากเว็บไปแล้วนะครับราคาอยู่ที่ 145,000 เหรียญนะครับราคาถือว่าไม่แพงนะถูกๆเลยพวกรถ chopper เนี่ยก็ราคาประมาณนี้แหละนะราคาจะไม่แพงนะถูกๆแล้วก็มีเยอะแยะเลยแนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ยังไม่รู้จะสะสมอะไรแนะนำให้สะสมรถ chopper นะครับเพราะว่ามีเพียบเลยนะมีเพียบแล้วก็ฮาร์เลย์นะแต่งสวยทุกคันบอกเลยนะท่านผู้ชมนะคันนี้ถึงแม้จะหาไม่ยากแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับไม่มีขายในเว็บนะแต่ก็ ใครยังไม่มีนะก็มาสะสมไปให้ครบนะสาย chopper นะครับอ่ะนี่ LS Car Meet โอปะสังสรรค์รถนะครับหรือ LS รถเนื้อของเรานั่นเองนะครับ Lampadati นะก็แล้วแต่ชอบนะครับรถสปอร์ตแล้วก็ Aston Martin เป็นลายรถแข่งก็แล้วแต่ชอบอีกนะแล้วก็รถ chopper นะครับราคาไม่แพงสาย chopper ยังไม่มีมาเก็บไปนะเพราะว่าจะได้ ครบชุดนะ chopper นะครับนะไม่มีขายในเว็บนะครับสัปดาห์นี้นะไม่เป็นรถแรงทั้ง8คันเลยนะครับนะอ่ะอย่าลืมนะท่านผู้ชม รถฟรีแข่งวันนี้เลยได้วันนี้เลยนะครับบอกเลย นี่นะครับรถฟรี แข่งแป๊บเดียวได้เลยนะท่านผู้ชมอย่ามองข้ามนะครับแข่งแป๊บเดียวได้เลยนะรถแต่งสวยนะครับรถในตำนาน
This car is pristine.